คุณหรือเปล่าที่มีปัญหาแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ ความอ้วนไม่สามารถวัดได้จากเครื่องชั่งน้ำหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่คุณสามารถตรวจสอบได้จากการวัดสัดส่วนรูปร่างของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว รอบแขน รอบขา และการมองด้วยสายตาจากกระจกภายในบ้าน ปัญหาของความอ้วนมาจากการทานมากเกินไป จนทำให้เกิดเป็นโรคอ้วน ซึ่งมีผลเสียคือ มักจะทำให้อายุสั้น ความต้านทานโรคต่ำ ป่วยง่าย เสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคปวดตามข้อ โรคกระเพาะอาหาร และลำไส้อักเสบ เป็นต้น ซึ่งวิธีการลดความอ้วนที่ถูกต้อง ก็คือการลดปริมาณอาหารให้น้อยลง เลือกอาหารที่มีประโยชน์ และมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง แต่ถ้าหากคุณลองทำดูแล้ว ยังไม่ได้ผลอย่างที่ใจต้องการ หรือคิดจะเสี่ยงกับยาลดความอ้วนตามท้องตลาด แต่ก็กลัวกลับมาโยโย่เหมือนที่เคยเป็น ปัญหาที่น่ากังวลเหล่านี้จะหมดไป ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ผสมผสานกับเอนไซม์จากจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ทำให้เกิดการดึงไขมันสะสม มาใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน จึงช่วยให้คุณมีรูปร่างที่เพรียว สวย และปลอดภัย ทานง่าย สะดวก ไม่โยโย่ ช่วยให้น้ำหนักตัวลดลง เร่งการเผาผลาญ ขจัดไขมันส่วนเกิน เปลี่ยนมวลไขมันเป็นกล้ามเนื้อ ทำให้สัดส่วนกระชับ ไม่หย่อนคล้อย ลดเซลลูไลท์ สลายไขมันสะสม บริเวณต้นแขน ขา หน้าท้อง ใบหน้า และคาง ช่วยสร้างพลังงานเพื่อใช้ในระหว่างวัน กินน้อยลง เผาผลาญมากขึ้น เพิ่มกากใยอาหารทำให้อิ่ม ลดความหิว อิ่มนาน และช่วยลดความอยากอาหาร ช่วยขจัดขยะและสารพิษในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว มีผิวพรรณที่สดใส เปล่งปลั่ง ทำให้กล้ามเนื้อกระชับไม่หย่อนคล้อย ไม่มีอันตราย ไม่มีผลข้างเคียง ไม่กดประสาท ไม่คลื่นไส้ ไม่ปวดหัวใจ และไม่มีอาการสั่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมิราไซแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักตัวอื่น เพราะมีเอนไซม์เป็นตัวเร่งให้เกิดการเผาผลาญไขมันส่วนเกินทำให้สัดส่วนลดลงได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันและยับยั้งการดูดซึมไขมันเพิ่มขึ้นในร่างกาย และสลายไขมันด้วยการเผาผลาญไปพร้อมกัน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมิราไซมหัศจรรย์เอนไซม์ลดน้ำหนักที่จะปฏิบัติการลดความอ้วนอย่างได้ผล โปรโมชั่นพิเศษเมื่อสั่งซื้อมิราไซ2 ขวดจากราคาปกติ 2,400 บาท เราไม่ขาย คุณสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 1,900 บาททันที